ขอเชิญทุกท่าน ฟังนิทานธรรมะเรื่องดอกไม้สองฝั่งน้ำ เรื่องราวของรักการพลัดพรากและบทเรียนของกรรมที่ไม่มีวันลืม
การละครั้งหนึ่ง ที่หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อ กวี กวีเป็นคนหน้าตาดีพูดจาไพเราะ มีอาชีพเป็นช่างไม้ผู้มีฝีมือ เขามีภรรยาชื่อ พิมพ์ หญิงสาวใจดีขยันขันแข็ง ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทุกเช้าพิมพ์จะจัดดอกไม้ใส่แจกันไม้ที่กวีทำให้ เธอบอกเสมอว่า ดอกไม้เตือนใจว่าความรักต้องใส่ใจทุกวัน ทั้งคู่รักกันมั่นคง จนกระทั่งวันหนึ่งชะตาชีวิตได้เปลี่ยนแปลง อีกฟากของแม่น้ำ มีหญิงสาว ชื่อรินลูกสาวพ่อค้าใหญ่ เธองดงามรวยทรัพย์ และเปี่ยมไปด้วยกลิ่นหอมของน้ำหอมชั้นดี วันหนึ่ง เธอขอให้กวีสร้างเรือนไม้หลังใหม่ให้ครอบครัวเธอ เมื่อกวีได้พบริน หัวใจที่เคยมั่นคงกลับเริ่มสั่นไหว รินมิใช่เพียงงาม แต่ยังรู้ถ้อยคำเอาใจ ถ้าท่านเป็นเจ้าของเรือนเราคงสุขทุกวัน รินกระซิบเบา ฮ่าฮ่ากวีหลงไหลในคำหวาน และความยั่วยวนที่พิมพ์ภรรยาผู้เรียบง่ายของเขาไม่เคยมี ไม่นานกวีเริ่มโกหกพิมพ์ วันนี้งานยุ่ง ต้องค้างฝั่งโน้น ทุกครั้งที่พิมพ์จัดดอกไม้ เธอรู้สึก ดอกไม้เหี่ยวเร็วกว่าทุกวัน หัวใจของเธอเริ่มตั้งคำถาม แต่ก็พยายามอดทน บางครั้งความรักต้องยอมอดทนเพื่อรักษาบ้าน เธอคิด แต่ลึกๆ เธอรู้ว่าความเปลี่ยนแปลง กำลังกัดกร่อนเหมือนปลวกในเนื้อไม้ วันหนึ่ง พิมพ์ตามไปถึงเรือนใหม่ฝั่งโน้น เธอเห็นภาพที่ไม่ต้องการเห็น กวีและริน อยู่ในอ้อมแขนกัน พิมพ์ไม่ร้องไห้ เธอเพียงวางช่อดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาไว้หน้าประตูเรือน แล้วเดินจากมา ถ้าเขาเลือกแล้วฉันจะไม่ฉุดรั้ง เธอกลับไปบ้าน และเริ่มปลูกต้นไม้ใหม่ริมฝั่งน้ำ กวีกับริน อยู่ด้วยกันอย่างหวานชื่น แต่ความสุขไม่นาน รินเริ่มเปลี่ยนไป เรือนนี้ไม่ใหญ่พอ เงินทองยังไม่พอใช้ กวีทำงานหนักขึ้น ความเหนื่อยล้าทำให้เขาพูดจาไม่ไพเราะ รินเย็นชา และในที่สุด เธอหายไปพร้อมทรัพย์สินทั้งหมด รวมทั้งเรือนที่กวีสร้าง กวีถูกหนี้สินรุมเร้า และเมื่อกลับไปหาพิมพ์ บ้านของพิมพ์ถูกขายไปแล้ว เธอจากหมู่บ้านโดยไม่ทิ้งร่องรอย
หลายปีผ่านไป กวีตกต่ำถึงที่สุด วันหนึ่ง ขณะเร่ร่อนไปยังเมืองห่างไกล เขาเห็นพระบิณฑบาตและแม่ชีผู้หนึ่งที่ใบหน้าคุ้นตา นั่นคือ พิมพ์ เธอยิ้มสงบ สามีเก่าไม่ต้องทุกข์อีกต่อไป เราทำกรรมร่วมกันมาแล้วสิ่งที่เกิดล้วนสมควรแล้ว การนอกใจ ไม่เพียงทำร้ายคนรัก แต่ทำลายจิตวิญญาณตัวเองด้วย พิมพ์ให้อภัยแล้ว เธอได้พบทางใหม่ในธรรม ส่วนกวีน้ำตาไหล เขาขอออกบวชเพื่อชดใช้กรรมและเริ่มต้นใหม่
แม่น้ำสายเดิมยังคงไหลเรื่อยไม่หยุด ดอกไม้สองฝั่งน้ำ ดอกหนึ่งเคยร่วงโรยแต่กลับเบ่งบานใหม่ด้วยธรรมะ อีกดอกหนึ่ง แม้เคยสดใสแต่หลุดร่วงด้วยแรงปรารถนา กรรมจากการนอกใจมิได้จบที่ความสูญเสียความรัก แต่จบที่ความสูญเสียความเป็นคน หากไม่รู้สำนึก ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ รักษาสัจจะในความรัก และหากพลาดจงรู้สำนึก และเริ่มต้นใหม่ด้วยธรรมะเถิด สาธุ